สวัสดีครับวันนี้น้องแต๊งจะมาเล่นเกมนี่จระเข้
ไหนเอ่ยจะชวนเพื่อนๆเล่นเกมอะไรครับ Crocodile อะไร
Crocodile Simulator
Crocodile Family Sim ออนไลน์ใช่ไหมลูก
ไม่แม่เมื่อกี้เหมือนจระเข้เปลี่ยนสีได้อะ
เหรอ
ใช่
อ๋อต้องกดตรงนี้รอโหลดก่อนใช่ไหม เพื่อนๆมองเห็นไหม
มองเห็น
แต๊งกำลังจะอ้าว โอ้จระเข้ตัวใหญ่มาก
เดินไป
ไปแล้วจระเข้เข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้วก็
กดตรงนี้ รอโหลด ไปแล้ว จระเข้ไปแล้ว
น้องขอภาพนี้
แตงพูดมั่งดิ
เออเดินอยู่เนี่ยจระเข้
แตงพูดตามธรรมชาติ
มีสะมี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 กัดด้วยนะ
เนี่ยมีกัดตะปบได้ด้วย
ก็สายฟ้าฟ้า
อ๋อสายฟ้านี่มันจะทำให้เร็วขึ้น
ใช่ป่ะ
ว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำ
น่าสนใจไหม
น่าสนุก
สนุกมากเลย เล่นเพลินเลยเนี่ย
ไปไหนน่ะ
เฮ้ย
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยปลาฉลาม หัวค้อน
มีปลาฉลามด้วย ไปแล้วจะไปล่าปลาฉลามดูดิว่าจะล่าได้ไหม
เราจะตายก่อนปลาฉลามเราไม่ล่าดีกว่าเผื่อเราจะตาย
อ้าวทำไมอ่ะ
เผื่อเราจะตายไงฉลามมาฆ่าเราตายตลอดเวลา
เหรอแล้วเราต้องล่าอะไร
ต้องเราต้องล่าม้าลายกับงูอย่างเดียว
มีเพื่อนด้วย เพื่อนจระเข้
<laughs> หลอกกันเล่นน่ะ มีสิงโตด้วย
ไหนเอ่ยออกสิงโตเดินเดินอยู่ทำไง ทำไงครับ
สิงโตกัดไม่ได้เพราะมันเป็นเจ้าป่า เสือกัดไม่ได้เหมือนกันเพราะเราต้องล่าม้าลาย
ไปแล้ว
ม้าลาย
อ๋อเจอม้าลายแล้ว เจออาหารแล้ว
เออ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 
เอาเอาเอา เจออาหารแล้ว
ช้อนนี่ช้อนนี่แหละกัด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 นี่เอามาลายมาลายหนี
หนีไปแล้ว ตาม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 เลย โอ้
มันติดแล้วมันติด มันติดครับมันติดกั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 ดเรียบร้อยตายกัด โอเค ไปกินที่อื่นน นะ
โอ้โหมีคาบไปด้วยโอ้โหโหดโหด โหด คาบไปแล้ว
แล้วก็รอตึ้ง กัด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 กิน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 กัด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 กิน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  เอาเพื่อนไปไหน เพื่อน เพื่อน เพื่อนหายครับรอยแล้ว ลากคนเดียวก็ได้ มาเพื่อนหาย เพื่อนหายครับ แม่เพื่อนหาย
อืม กินไปยัง
กินไปแล้วไง
โอเคสำหรับวันนี้น้องแตงมาเล่นให้เพื่อนๆดู เป็นเกม Crocodile Family Sim ออนไลน์ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคสำหรับ
น้องๆน้อง เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดกันได้ได้ได้ในใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย ดาวน์โหลด ได้นะครับ บ๊ายบายแหละไปแหละ เล่นต่อ